สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆ1คันนะครับคันนี้สภาพสวยเดิมไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับกับ Toyota Vios ปี 2010 1.5 E Auto Airbag ABS นะครับรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับไมล์แท้ 180,000 กิโลเมตรนะครับ 139,000 บาทนะครับรถอยู่ที่สามพรานนครปฐมนะครับโทรเจรจาสอบถามกันเข้าไปได้เลยครับขอรูปเพิ่มได้ขอวิดีโอคอลเพิ่มได้นะครับคันนี้ใครอยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางมีบริการจัดส่งถึงบ้านครับรับประกันได้รถแน่นอน 139,000 บาทนะครับภายในสวยสะอาดเป็นตัวนี้ก็อีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวนะครับภายใน Center Lock Airbag ABS นะครับแล้วก็เบาะหนังสภาพสวยๆนะครับนี่นะครับใครที่หาใช้งานนะครับ Vios ทนทานใช้กันได้ยาวๆนะครับในราคา 139,000 บาทนะครับกับรถสวยๆสภาพงามๆนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบถูกต้องครับใครที่ชอบและสนใจใน Vios นะครับมาแล้วนะครับเป็นปี 2010 เลยนะครับโฉม Minor Change รุ่นปี 2006 นะครับคันนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับกับรถดีๆสภาพงามๆนะครับก็มีแค่เปลี่ยนล้อใส่แม็กมาใหม่เท่านั้นนะครับก็ไม่ได้มีแต่งเครื่องยนต์ใดๆนะครับใส่สวยๆตามสไตล์ตามความชอบนะครับขึ้นอยู่กับความเข้าใจและความพร้อมนะครับใครสะดวกแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับคันนี้ขายสดอย่างเดียวเลยนะครับ 139,000 บาทนะครับ Toyota Vios โฉม Minor Change นะครับปี 2010 เครื่อง 1,500 ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะครับไมล์แท้ 180,000 กิโลเมตรนะครับสีสันเงางามเงาฉ่ำนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างนิ่มๆนะครับไปทดลองขับตัดสินใจได้ง่ายแน่นอนนะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกเดินทางตามแจ้งเลยนะครับโทรเจรจาสอบถามบริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับรถสวยสมบูรณ์แบบนี้ก็ลองพิจารณานะครับกับราคาแสนต้นๆกับความทนทานและก็ใช้กันได้ยาวๆแน่นอนนะครับดูแลง่ายใช้สบายก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วนะครับก็นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับภายในสวยมากๆเลยนะครับตัวนี้เป็น สวยสะอาดนะครับได้รถสภาพดีๆไปใช้งานนะครับลองพิจารณานะครับและถ้าใครยังไม่พร้อมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับรอรถสวยๆมาถูกใจเมื่อไหร่ก็จัดได้ทันทีนะครับสำหรับคันนี้อยู่ที่สามพรานนครปฐมนะครับสามพรานนครปฐมใครอยู่ใกล้ได้เปรียบหน่อยครับไปเช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับสมาชิกบ้านไกลตามแจ้งนะครับมีบริการจัดส่งให้ได้ที่บ้านนะครับรับประกันว่าได้รถแน่นอนนะครับแจ้งจากช่องไปเลยครับว่าสนใจคันนี้นะครับโทรเจรจาสอบถามขอรูปเพิ่มขอวิดีโอคอลขอคลิปได้หมดครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับนำมาฝากแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับคันนี้สวยๆนะครับสภาพงามๆนะครับคัดและเช็คมาเรียบร้อยสมาชิกลองพิจารณาคำนวณกับงบประมาณและความชอบของท่านนะครับกับ Toyota Vios ปี 2010 นะครับ 1.5 Auto Airbag ABS รถสวยๆพร้อมใช้ครับขับได้ทั่วไทยแน่นอน